สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นภายในสถานทูตเมียนมาหรือที่คนไทยยังเรียกติดปากกันว่าพม่าบนถนนสาทรเมื่อจู่ๆธงที่ยอดเสากลับถูกชักลงและไม่กี่วินาทีต่อมาธงผืนใหม่ถูกชักขึ้นแทนที่หากแต่มันไม่ใช่ธงชาติเมียนมาแต่มันกลับเป็นธงของพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยหรือพรรค เอ็น แอล ดี ที่นำโดยนางองซานซูจีผู้นำการต่อต้านคณะรัฐบาลทหารคนสำคัญ ก่อนที่สารจะถูกส่งออกมาว่าขณะนั้นจู่ๆกลุ่มนักศึกษาพม่าจำนวนสิบสองคนพร้อมด้วยอาวุธปืนและระเบิดได้จับเจ้าหน้าที่สถานทูตและประชาชนที่เข้าไปติดต่อราชการเป็นตัวประกันไว้ราวๆสามสิบกว่าคนโดยให้ทุกคนโพกผ้าแดงคาดหัวเพื่อให้เจ้าหน้าที่สับสนพร้อมกับการที่กลุ่มสนับสนุนการปฏิบัติการที่อยู่ภายนอกเริ่มมีการส่งข่าวสารถึงสื่อมวลชนทั้งเรื่องการยื่นข้อเรียกร้องสามข้อในเบื้องต้นและเป็นการตีข่าวเพื่อป้องกันการใช้ความรุนแรงจากทางการไทยอีกทางหนึ่งและนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาการสนธิกำลังของหน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายสากลของไทยก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นระบบและมันก็ดำเนินไปยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงท่ามกลางการจับตามองด้วยใจระทึกของผู้คนในสังคม ตำนานประวัติศาสตร์ ยี่สิบห้า ชั่วโมงระทึกบุกยึดสถานทูตพม่านาทีต่อนาทีจากสาทรถึงสวนผึ้งจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ทันทีที่การข่าวแน่ชัดถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เกิดขึ้นกลางกรุงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหน่วยต่างๆถูกส่งเข้าพื้นที่สาทรเพื่อควบคุมและคลี่คลายสถานการณ์ในทันทีอาคารไบเออร์ที่อยู่ไม่ห่างจากสถานทูตพม่าถูกยึดเป็นกองบัญชาการของทีมงานที่ถูกเรียกขานว่าหน่วยเจรจาหรือสรหนึ่งศูนย์หกหน่วยงานที่ได้รับการฝึกฝนและอบรมด้านการเจรจาต่อรองเพื่อรับมือกลุ่มผู้ก่อการร้ายสากลตามยุทธวิธีการต่อรองช่วยเหลือตัวประกันเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี ชุดประกอบการอันประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศทหารตำรวจการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เป็นต้นมีพันตำรวจเอกปรีชาทิมามนตรีผู้กำกับการสืบสวนนครบาลสองเป็นหัวหน้าควบคุมชุดเจรจาต่อรองโดยฟังคำสั่งสูงสุดจากพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกชั้นหนึ่ง หน่วยเจรจาหรือสรหนึ่งศูนย์หกเริ่มทำงานด้วยการติดต่อกับกลุ่มผู้ก่อการที่ใช้ตัวประกันคนหนึ่งเป็นตัวแทนในการเจรจาผ่านทางสายโทรศัพท์ตลอดเวลานับตั้งแต่เข้าประจำการบนตึกไบเออร์เวลา สิบหกนาฬิกา มีกลุ่มนักศึกษาพม่าจากศูนย์มณีลอยจังหวัดราชบุรีพร้อมกระเป๋าสัมภาระสีดำสองใบเดินทางมาถึงบริเวณหน้าสถานทูตเมื่อเห็นมีคนเยอะจึงมีการวางกระเป๋าทิ้งไว้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจตาไวล็อกตัวมาสอบสวนแม้นักศึกษาทั้งคู่จะปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นแต่เมื่อค้นกระเป๋าใบแรกภายในมียาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ปฐมพยาบาลส่วนใบที่สองนั้นเป็นกระเป๋าที่มีแต่เอกสารข้อเรียกร้องต่างๆของนักศึกษาพม่าอองอองอูหนึ่งในนักศึกษาพม่าจากศูนย์มณีลอยที่เอากระเป๋ายาและเอกสารมาส่งให้เพื่อนอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าและการเข้ายึดสถานทูตแต่ออกตัวว่าอาสาจะช่วยเจรจาให้เมื่ออองอองอูเข้าไปเจรจาสิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงปืนที่ลั่นใส่รูปนายพลตาลสวยที่ประดับผนังสถานทูตดังแทนคำตอบจนต้องถอยออกมา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลุ่มนักศึกษาพม่าที่อยู่ภายในสถานทูตยื่นเงื่อนไขขอเฮลิคอปเตอร์สองลำเพื่อจะใช้ขนนักศึกษาสิบสองคนและตัวประกันไปลงที่ชายแดนไทยแต่ทีมเจรจาต่อรองของไทยนั้นยังไม่ยอมเอออห่อหมกง่ายๆมีการต่อรองเตะถ่วงไปเรื่อยโดยลีลาการเจรจาพร้อมยื่นเงื่อนไขขอปล่อยตัวประกันออกมาก่อน การเจรจาเตะถ่วงนั้นก็เพื่อให้การจัดวางกำลังทีมโจมตีของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเป็นไปอย่างสมบูรณ์พร้อมที่จะบุกเข้าโจมตีได้ทุกขณะซึ่งในช่วงเวลานั้นหลายฝ่ายอาจจะเห็นเพียงแค่อรินทราช ยี่สิบหก เท่านั้นที่เดินผ่านกล้องไปมาหากแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทีมต่อต้านการก่อการร้ายยืนยันถึงมาตรฐานของงานต่อต้านการก่อการร้ายของไทยได้เปิดเผยว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษจริงๆนอกจากอรินทราช ยี่สิบหก ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ปรากฏในข่าวแล้วยังมีอีกสี่เหล่าทั้งกองพันจู่โจมศูนย์สงครามพิเศษกองทัพบกหน่วยซิลจากศูนย์สงครามพิเศษทางเรือกองทัพเรือหน่วยคอมมานโดกองทัพอากาศและหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่งจากตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร สิบแปดนาฬิกากลุ่ม เอ็น จี โอ องค์กรประชาธิปไตยและองค์กรต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนทั้งหลายออกแถลงการให้ใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาเรียกร้องให้เป็นกลางให้ทั้งฝ่ายยึดสถานทูตและทางการไทยไม่ให้ใช้วิธีการรุนแรง ในขณะที่ทีมโจมตีวางกำลังไปทีมเจรจาต่อรองก็เจรจาไปกระทั่งในที่สุดเวลาล่วงเลยมาถึงห้าทุ่มฝ่ายนักศึกษาพม่าจากในสถานทูตขอพักการเจรจายื่นเงื่อนไขให้เจรจาต่อในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ในระหว่างการหยุดพักการเจรจานั้นกลุ่มนักศึกษาพม่าได้ใช้โทรศัพท์ในสถานทูตโทรไปที่ย่างกุ้งกว่าสิบครั้งในสามสถานที่รวมทั้งยังมีโทรไปหาแหล่งพักพิงนักศึกษาพม่าย่านพระรามสามและย่านรามคำแหงอีกหลายครั้งขณะเดียวกันหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สนธิกำลังกันเข้ามาก็ได้รับคำสั่งให้พร้อมจู่โจมส่วนกลุ่มนักศึกษาพม่าที่อยู่ในสถานทูตนั้นก็ไม่น้อยหน้ามีการเตรียมรับสถานการณ์โดยการเปลี่ยนชุดแต่งกายเป็นชุดหมีสีเขียวให้ทางการไทยสับสนไม่มั่นใจในการจะเข้าโจมตี กระทั่งต่อมาเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุลงควิบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาถึงศูนย์อำนวยการชั่วคราวที่ชั้นล่างตึกบริษัทไบเออร์ก่อนจะเข้าหารือกับพลตำรวจตรีธวัชชัยพรหมประสิทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอัศวินขวัญเมืองผู้กำกับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกหัตถกิจธารีฉัตรนายเวรพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจในฐานะที่เข้ามาเป็นหัวหน้าชุดเจรจาต่อรองเหตุการณ์จี้ตัวประกันในครั้งนี้นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าได้มีการนำตัวนายอองโจแกนนำนักศึกษาพม่าจากศูนย์อพยพมณีลอยที่รู้จักมักคุ้นกับนายจอนนี่หัวโจกของการบุกสถานทูตในครั้งนี้เข้ามาร่วมวางแผนด้วย ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพลเอกเชษฐาธนาจาโรที่ปรึกษาด้านความมั่นคงหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางมาถึงหน้าสถานทูตพม่าก่อนจะพูดคุยหารือกับคณะแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อนจะเข้าไปร่วมวางแผนในศูนย์อำนวยการชั่วคราว ต่อมาเวลา แปดนาฬิกามีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศแต่งชุดข้าราชการสีกากีหิ้วกระเป๋าหนังสีดำข้างในบรรจุสิ่งของจนแน่นมีรายงานว่าอาจจะเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐจำนวนหนึ่งเข้าไปยืนรอส่งให้นักศึกษาพม่าที่หน้าประตูสถานทูตสักพักประตูสถานทูตก็เปิดออกจนมองเห็นภายในได้อย่างชัดเจนมีนักศึกษาพม่าโพกหัวด้วยผ้าแดงคุมตัวประกันหญิงคนหนึ่งให้ออกมารับกระเป๋าใบนั้นเข้าไปข้างในก่อนจะรีบปิดประตูอย่างรวดเร็ว แปดนาฬิกายี่สิบนาทีมีนักศึกษาพม่าได้ขึ้นไปดึงลังเชือกสำหรับชักธงชาติที่อยู่ติดกับเสาธงภายในสถานทูตอย่างแรงจนเสาธงเหนือหลังคาสถานทูตล้มลงโดยนักศึกษาพม่ายืนยันว่าต้องการปรับพื้นที่ให้เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะนำตัวประกันบางส่วนและกลุ่มนักศึกษาทั้งหมดไปส่งที่บ้านเสาหินหลักเขตชายแดนระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งบริเวณนั้นเป็นศูนย์อพยพของชาวกะเหรี่ยงจากนั้นจะยอมปล่อยตัวประกัน ส่วนทางด้านการเจรจาหาข้อยุติระหว่างกลุ่มนักศึกษาพม่ากับผู้เกี่ยวข้องอันมีพลตรีสนั่นขจรประสาทอำนวยการในศูนย์อำนวยการชั่วคราวภายในตึกไบเออร์ทั้งสองฝ่ายติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์ตลอดเวลาพลตรีสนั่นได้ขอร้องให้กลุ่มนักศึกษาปล่อยตัวประกันที่บาดเจ็บและไม่สบายโดยยินดีจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาทุกประการหมายรวมถึงการเตรียมจัดหาเฮลิคอปเตอร์ตามที่กลุ่มนักศึกษาหัวรุนแรงต้องการโดยเร็วที่สุด หลังการเจรจาต่อรองไม่นานตัวประกันก็เริ่มถูกทยอยปล่อยออกมาทีละคนโดยคนแรกนั้นเป็นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ได้สี่เดือนท่าทางหมดเรี่ยวหมดแรงเจ้าหน้าที่เข้าไปรับตัวแล้วรีบพาขึ้นรถพยาบาลส่งโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ในทันทีถัดมาอีกสิบนาทีกลุ่มนักศึกษาได้ปล่อยตัวประกันออกมาอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายนุ่งสโลงทราบชื่อภายหลังคือนายซอทูอายุประมาณสี่สิบปีเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตพม่าอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างหนักด้วยอาการโรคหัวใจกำเริบถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นการด่วนอีกราย หลังตัวประกันถูกปล่อยออกมาสองรายไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจก็ถูกส่งมาบินวนเวียนเหนือสถานทูตพม่าลักษณะเหมือนต้องการหาที่ลงเป็นไปตามสัญญาที่พลตรีสนั่นเจรจาต่อรองไว้แต่ภายหลังที่วนอยู่ในระดับต่ำสองสามรอบไม่สามารถจะบินลงจอดภายในสถานทูตได้เนื่องจากพื้นที่แคบมีตึกสูงรายรอบอีกทั้งยังมีต้นไม้และสายไฟระเกะระกะทำให้แผนการที่กลุ่มคนร้ายเจรจาต่อรองไว้ว่าจะให้พาตัวประกันบางคนและกลุ่มคนร้ายไปมีอันต้องเปลี่ยนแผนกันในทันที สิบนาฬิกาความเคลื่อนไหวหน้าสถานทูตเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณห้าสิบนายกระจายกำลังกันเคลียร์บริเวณริมถนนสาทรฝั่งด้านตรงข้ามสถานทูตห้ามไม่ให้ผู้สื่อข่าวและไทยมุงเข้าไปในรัศมีห้าร้อยเมตรต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทราบชื่อภายหลังคือนายชัยพฤกษ์แสวงเจริญหรือผู้คุมหมูอดีตผู้คุมชาวพม่าอพยพประจำศูนย์มณีลอยจังหวัดราชบุรีผู้มีความสนิทสนมกับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้เป็นอย่างมากได้นำถุงพลาสติกบรรจุเครื่องดื่มน้ำอัดลมเดินเข้าไปหน้าสถานทูตทางกลุ่มนักศึกษาซึ่งถือปืนอากาศและระเบิดมือได้เปิดประตูออกมารับก่อนที่จะปล่อยตัวประกันเป็นหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบห้าปีออกมาอีกคนหนึ่ง ก่อนเหตุการณ์จะผ่านไปครบยี่สิบสี่ชั่วโมงการเจรจาได้ข้อต่อรองยุติลงที่ว่ากลุ่มนักศึกษาพม่าทั้งสิบสองคนที่เอ่ยอ้างมาขอเฮลิคอปเตอร์สองลำเพื่อจะนำตัวพวกเขากลับไปลงที่ชายแดนไทยโดยไม่นำตัวประกันไป หลังเหตุการณ์วิกฤตผ่านพ้นไปครบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้มีการนำรถตู้โตโยต้าสองคันซึ่งเป็นรถของบริษัทเจมส์แกลเลอรี่เข้าไปจอดที่หน้าตึกไบเออร์เหมือนจะเตรียมส่งเข้าไปในสถานทูตพม่าก่อนที่เฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจจะบินวนมาอีกรอบเพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่กลุ่มนักศึกษาพม่าและคราวนี้มีการพยายามจะบินลงจอดภายในบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่อยู่ใกล้เคียงกันโดยทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกับกลุ่มคนร้ายตลอดว่าเฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงและจะส่งรถตู้เข้าไปรับภายในสถานทูตแต่หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจปรากฏว่ามีอุปสรรคหลายอย่างจนทำให้นักบินต้องไปลงจอดที่สนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารแทนและนั่นเองจึงทำให้ความตึงเครียดปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อนายจอนนี่หัวโจกของขบวนการนักศึกษาหัวรุนแรงเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ดึงเกมไม่ยอมนำเฮลิคอปเตอร์มาจอดใกล้สถานทูตพม่าตามเงื่อนไขจึงกวาดต้อนตัวประกันที่อยู่ในสถานทูตมานั่งรวมกันที่หน้าตึกโดยนายจอนนี่ซึ่งมีอาการหงุดหงิดเครียดจัดถือปืนอยู่ในมือพยายามกดดันเจ้าหน้าที่โดยมีการให้ตัวประกันต่อรองผ่านสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทำตามเงื่อนไขโดยใช้นายประเสริฐเหลืองอารามเวชนักธุรกิจที่กำลังเข้าไปติดต่อขอทำวีซ่าและถูกจับเป็นตัวประกันให้ช่วยเจรจากับเจ้าหน้าที่พร้อมกับพากันออกมาหน้าประตูสถานทูตและบอกกับนายชัยพฤกษ์หรือผู้คุมหมูที่กำลังโทรโข่งเกลี้ยกล่อมอยู่ให้จัดหารถตู้สองคันเพื่อจะขนย้ายตัวประกันจำนวนยี่สิบคนออกจากสถานทูตโดยระหว่างที่นายประเสริฐออกมาพูดแทนนักศึกษาพม่านั้นกลุ่มนักศึกษาพม่าได้ใช้อาวุธปืนจี้หัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อสถานการณ์บีบคั้นเช่นนั้นทางฝ่ายเจ้าหน้าที่จึงปรับแผนใหม่โดยพลตำรวจเอกประชาได้สั่งการให้พันตำรวจโทวิชัยสังประภัยรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลห้าเป็นผู้ขับรถตู้เข้าไปวนอยู่หน้าสถานทูตเปิดสัญญาณไฟกระพริบโดยรอให้นักศึกษาเปิดประตูสถานทูตครู่เดียวนายประเสริฐได้ออกมาเปิดประตูสถานทูตออกทั้งสองบานแบบคาดไม่ถึงและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่สายตาของทุกคู่ที่จับจ้องจากภายนอกสถานทูตได้เห็นสถานการณ์ภายในอย่างเต็มตาโดยพบว่ามีนักศึกษาพม่าใช้ผ้าแดงคาดหัวสามคนถือปืนอากา เอ็ม สิบหก และปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ยืนคุมเชิงตัวประกันที่เกณฑ์กันมายืนออกลุ่มใหญ่อยู่หน้าตึกเหมือนต้องการขู่ว่าพร้อมจะระเบิดหัวตัวประกันเป็นรายตัวหากตำรวจยังดื้อดึงบิดเบือนเงื่อนไข เหตุการณ์วิกฤตเขม็งเกลียวหนักขึ้นอีกหลังจากที่นายประเสริฐผู้เป็นตัวแทนเดินเข้ามาพูดกับพันตำรวจโทวิชัยซึ่งนั่งขับรถตู้ว่ากลุ่มนักศึกษาพม่าไม่ต้องการโชเฟอร์แต่จะขับเองพันตำรวจโทวิชัยจึงลงจากรถตู้จากนั้นนายประเสริฐจึงขึ้นมาขับรถเข้าไปภายในสถานทูตและในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองบรรดาผู้สื่อข่าวทั้งไทยและเทศนับร้อยคนที่อยู่กันตรงเกาะกลางถนนฝั่งตรงข้ามเพื่อจะบันทึกภาพและรายงานเหตุการณ์สดๆกลับกลายเป็นสร้างความไม่พอใจให้แก่กลุ่มนักศึกษาพม่าจนตะโกนโหวกเวกโบกมือโบกไม้ให้ถอยไปไม่ต้องการให้บันทึกภาพถึงกับกราดกระสุนปืนขึ้นฟ้า สองสาม ชุดทำเอาบรรดานักข่าวช่างภาพถึงกับแตกฮือในเวลาต่อมาได้มีชายคนหนึ่งเดินชูมือออกมาหน้าสถานทูตแล้วพูดไทยแบบไม่ชัดโดยตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีอะไรรุนแรงเพียงแต่ขอให้การผู้สื่อข่าวช่างภาพไว้จากนั้นจึงขอขับรถตู้อีกคันหนึ่งเข้าไปข้างในโดยมีนายจอนนี่หัวโจกของขบวนการนักศึกษาเป็นผู้ไล่ต้อนตัวประกันทั้งหมดขึ้นรถทั้งสองคันจนเต็มคันณช่วงเวลานั้นกลุ่มนักศึกษาพม่าทราบว่าเฮลิคอปเตอร์จะจอดรออยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนดังนั้นรถตู้ทั้งสองคันจึงแล่นออกจากสถานทูตพม่ามุ่งหน้าตรงไปถึงสนามฟุตบอลหน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแต่ปรากฏว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์จอดรอตามที่ตกลงกันไว้จึงสร้างความหัวเสียให้กับจอนนี่หัวหน้าขบวนการที่คิดว่าโดนหักหลังหรือถูกหลอกนายจอนนี่จึงใช้ปืนจ่อหัวนายประเสริฐเหลืองอร่ามเวทแล้วตะโกนลั่นว่าจะยิงตัวประกันทิ้งทีละคนหากยังไม่ยอมส่งเฮลิคอปเตอร์มารับโดยเร็วรวมทั้งจะระเบิดรถทิ้งทั้งคันจากนั้นได้ไล่ให้นายประเสริฐลงจากรถโดยใช้ปากคาบระเบิดมือแล้วยิงกราดปืนอากาขึ้นฟ้าขู่อีกชุดใหญ่ทำให้บรรดาไทยมุงที่อยู่ริมถนนต้องหลบกันพัลวันและก่อนที่เหตุการณ์เลวร้ายจะบานปลายหนักขึ้นทางพลตรีสนั่นได้ติดต่อทางโทรศัพท์มือถือกับนายประเสริฐให้ช่วยแจ้งกลุ่มนักศึกษาพม่าว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นพร้อมแต่คอยอยู่ที่สนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารเพราะไม่สามารถลงจอดที่สนามฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้ แต่นายจอนนี่แกนนำนักศึกษาพม่าไม่เชื่อเสียแล้วโดยมีการร้องขอเฮลิคอปเตอร์เพิ่มเติมอีกหนึ่งลำและบอกว่าจะนำตัวประกันไปด้วยสามคนโดยอ้างว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วจากที่เคยตกลงว่าจะไม่เอาตัวประกันไปแต่เป็นเพราะทางพลตรีสนั่นนั้นเล่นไม่ซื่อพลตรีสนั่นได้พยายามชี้แจงเหตุผลขอร้องให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขเดิมที่ตกลงกันไว้แต่ปรากฏว่านายจอนนี่ล้มการเจรจาทำให้การต่อรองต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่กลุ่มนักศึกษาพม่าลังเลใจว่าจะเดินทางออกจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนไปสนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารดีหรือไม่นั้นปรากฏว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เสนอตัวเป็นตัวประกันแทนตัวประกันทั้งหมดโดยต่อรองขอให้นักศึกษาพม่าปล่อยตัวประกันทั้งหมดก่อนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก่อนจะนัดหมายกันไปที่สนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้เดินทางขึ้นรถโฟล์กตู้เดินทางมุ่งหน้าไปมีกลุ่มนักศึกษาใช้ปืนจ่อหัว โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นั้นได้ไปขึ้นรถโฟล์กตู้อีกคันหนึ่งเป็นคันที่สามโดยมีกลุ่มนักศึกษาพม่าใช้ปืนอากาจ่อหัวก่อนที่รถทั้งสามคันจะมุ่งหน้าไปยังสนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารโดยมีรถตำรวจจราจรกลางขับนำไป เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ขบวนรถตู้ได้นำนักศึกษาและตัวประกันมาถึงสนามโรงเรียนเตรียมทหารที่มีเฮลิคอปเตอร์จอดรออยู่สองลำก่อนที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์จะลงจากรถตู้แล้วเดินไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์โดยมีนายชัยพฤกษ์และนักศึกษาพม่าอีกจำนวนหนึ่งเดินตามไปก่อนจะมีการปล่อยตัวประกันคนอื่นไปในทันทีแต่นักศึกษาพม่าได้หันกลับมาต่อรองกับเจ้าหน้าที่ครั้งหนึ่งว่าจะนำเอาลูกระเบิดขึ้นเครื่องไปด้วยแต่รับรองจะไม่ทำร้ายใครทางด้านตัวประกันที่ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระหลังจากผ่านวิกฤตการณ์มากว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่างพากันโห่ร้องแสดงความดีใจอย่างตื่นเต้น ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีพลตรีสนั่นได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับนายประเสริฐว่าฝากบอกนักศึกษาพม่าให้รู้ด้วยว่าขอให้เป็นเพื่อนกันอย่าได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกทางเราจะไม่ทำอะไรเด็ดขาดขอให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราต้องพบเจอกันอีกให้นึกถึงความสัมพันธ์กันไว้ สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีทั้งกลุ่มนักศึกษาและตัวประกันที่ได้รับการปล่อยออกมาต่างโบกไม้โบกมือล่ำลากันหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแก่กันและแล้วในที่สุดกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงกับเหตุการณ์ระทึกขวัญจี้จับตัวประกันเกือบ สามสิบ ชีวิตในสถานทูตพม่าก็ยุติลง เมื่อเฮลิคอปเตอร์ที่มีพันตำรวจโทสนธยาเขียวสลับเป็นนักบินและพันตำรวจโทสมยศบัวมันเป็นผู้ช่วยนักบินติดเครื่องยนต์สตาร์ทโรเตอร์ใบพัดก่อนค่อยๆยกลำตัวพ้นเหนือพื้นสนามหญ้าสนามกีฬาโรงเรียนเตรียมทหารลอยลำขึ้นบนท้องฟ้าท่ามกลางเสียงปรบมือโห่ฮาของไทยมุงมุ่งหน้าอย่างชายแดนไทยเขตแดนจังหวัดราชบุรีพื้นที่ถิ่นอิทธิพลของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที นักศึกษาพม่าและนักบินได้เห็นพ้องต้องกันให้นำไปส่งที่บริเวณสันแดนห้วยสักลึกเข้ามาในฝั่งไทยประมาณหนึ่งกิโลเมตรติดกับพื้นที่บ้านตะโกลางหมู่แปดตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งซึ่งอยู่ในย่านเขตอิทธิพลของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ของนายพลโอลิเวอร์โดยเฮลิคอปเตอร์นั้นไม่ได้ลงแตะพื้นดินเพียงแต่ลดระดับลงต่ำให้ห้านักศึกษากระโดดลงไปหลังจากที่ส่งกลุ่มนักศึกษาพม่าเสร็จเรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รวมหกคนได้เดินทางไปลงยังค่ายพระพุทธยอดฟ้ากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีพันตำรวจโทถาสุขว่องวาจานนท์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามค่ายพระพุทธยอดฟ้าให้การต้อนรับก่อนจะนำหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เข้าพักในห้องประชุมกว่า ยี่สิบ นาทีแล้วออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้ปล่อยนักศึกษาพม่าบริเวณใกล้กับศูนย์มณีลอยส่วนการที่ตนเองยอมเอาตัวเข้าแลกเป็นตัวประกันนั้นเพราะเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ทำร้ายใครเพียงแต่ต้องการความมั่นใจว่าเราจะปล่อยเขาออกไปได้ตนจึงเสนอตัวกับนายกรัฐมนตรีขอเป็นตัวประกันแทนเพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียในครั้งแรกนั้นนักศึกษาพม่าจะเอาตัวประกันชาวพม่าไปด้วยแต่ตนไม่ยอมตนต่อรองว่าต้องปล่อยตัวประกันทุกคนส่วนข้อเรียกร้องของนักศึกษาพม่าสามข้อที่ว่าต้องการให้มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองในพม่าทั้งหมดยังไม่มีเงื่อนไขให้มีการเจรจากันระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งรัฐบาลพม่าไม่ยอมรับผลเลือกตั้งในครั้งนั้นและข้อสุดท้ายที่เรียกร้องให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลผสมระหว่างรัฐบาลทหารและนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นทางเอกอัครราชทูตพม่าได้เรียนให้ทางรัฐบาลพม่าได้ทราบแล้วทางด้านนายประเสริฐนักธุรกิจผลิตยาแผนปัจจุบันหนึ่งในตัวประกันซึ่งเป็นผู้รายงานเหตุการณ์ทั้งประสานงานกับทีมเจรจาและรายงานในวิทยุร่วมด้วยช่วยกันได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ระทึกขวัญขณะถูกจับเป็นตัวประกันถูกปืนจ่อหัวรวมทั้งให้ขับรถตู้พาตัวประกันไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ว่าตนได้รับความไว้วางใจจากนักศึกษาพม่าที่ก่อเหตุให้เป็นผู้ช่วยเจรจากับเจ้าหน้าที่ประสานงานติดต่อขอสิ่งของต่างๆเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ในช่วงคืนวันแรกนั้นยังไม่มีอะไรตึงเครียดเท่าไหร่จะมีบางช่วงเนื่องจากมีโทรศัพท์เข้ามารวมทั้งมีแฟกซ์เข้ามาจากด้านไหนไม่รู้บอกว่าไม่จับแล้วจะฆ่าให้หมดทำให้เกิดแรงบีบคั้นกับกลุ่มนักศึกษาพม่ากระทั่งเวลาประมาณ แปดนาฬิกาเมื่อทางนักศึกษาได้ขอเฮลิคอปเตอร์แล้วบอกว่าหากไม่ได้จะฆ่าตัวประกันทีละคนต่อมาได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ทำให้ทุกคนดีใจเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่จากโทรทัศน์หรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ติดตามความเคลื่อนไหวจากข่าว ซี เอ็น เอ็น ไม่ได้ดูข่าวทีวีช่องต่างๆของไทยซึ่งก็ทำให้ตนสบายใจเพราะถ้าเขาดูข่าวทีวีช่องไทยจะเห็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างๆอาจจะทำให้เขาเครียดมากกว่านี้ นายประเสริฐยังกล่าวต่อว่าตัวประกันเริ่มมีความรู้สึกเห็นใจกลุ่มนักศึกษาอันถือเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งอย่างน้อยเขาได้รู้ว่าพวกเราคือพวกเขาความตึงเครียดระหว่างตัวประกันกับทางนักศึกษาก็ลดลงเขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกประหลาดใจหรือไม่ที่เราตัวประกันที่เป็นคนต่างชาติหลายคนล้วนแสดงความยินดีที่กลุ่มนักศึกษาสามารถกลับออกไปได้อย่างปลอดภัยนายประเสริฐกล่าวว่านั่นเป็นความรู้สึกของตัวประกันทุกคนในสถานทูตที่อยากเห็นนักศึกษากลุ่มนี้ปลอดภัยสำหรับคุณจอนนี่เองนั้นค่อนข้างมีอารมณ์แปรปรวนในช่วงหลังค่อนข้างจะซีเรียสมากตนพยายามคุยกับเขาอธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่าอย่าทำอะไรเพราะมันจะเลวร้ายลงไปซึ่งมันจะแก้ไขไม่ได้ณเวลานั้นซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากการที่เขาต้องการกลับประเทศของเขาหลังจากแสดงสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีที่ศูนย์อำนวยการตึกไบเออร์พลตรีสนั่นขจรประสาทพร้อมนายตำรวจผู้เกี่ยวข้องได้เปิดแถลงข่าวและตอบข้อซักถามโดยพลตรีสนั่นกล่าวว่าถึงขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายไปแล้วด้วยดีตั้งแต่วันวานจนถึงเวลานี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเศษเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยแก้ปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยในวันนี้มีผู้เดินทางไปส่งนักศึกษาที่บุกยึดสถานทูตเมียนมาประกอบด้วยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายชัยพฤกษ์แสวงเจริญผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรีอดีตผู้บัญชาการประจำศูนย์ควบคุมชาวพม่าอพยพมณีลอยจังหวัดราชบุรีโดยเครื่องจะนำกลุ่มนักศึกษาไปส่งที่แนวชายแดนและจะกลับถึงกรุงเทพมหานครภายในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า พลตรีสนั่นกล่าวว่านักศึกษาพม่ากลุ่มนี้ต่อต้านรัฐบาลพม่าและต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทำด้วยความรอบคอบและเป็นกันเองตัวประกันทั้งชาวไทยและต่างประเทศรวมทั้งชาวเมียนมาเองไม่ได้รับอันตรายใดๆตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงซึ่งเราได้ติดต่อประสานงานกับทางกลุ่มนักศึกษานี้ตลอดเวลาแต่บางครั้งไม่ได้แจ้งให้สื่อมวลชนทราบเพื่อรักษาความลับสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ร่วมคลี่คลายสถานการณ์ไปได้ด้วยดี เสนั่นยังกล่าวต่อว่าจากการตรวจสอบโดยละเอียดนั้นมีผู้ก่อเหตุเพียงห้าคนแต่ตัวประกันนั้นมีชาวไทยและชาวต่างชาติสามสิบแปดคนแต่ว่ากันว่ามีชาวพม่าที่อยู่ในสถานทูตอีกกว่าห้าสิบเอ็ดคนซึ่งถ้ารวมทั้งหมดเป็นแปดสิบเก้าคนโดยข้อเสนอของกลุ่มนักศึกษาคือต้องการให้นำไปส่งที่ชายแดนจากนั้นเขาจะไปไหนต่อก็เป็นเรื่องของเขาโดยจุดที่ไปส่งคือตำบลท่าตะโกใต้ในเขตท้องที่จังหวัดราชบุรีไม่ได้ลุกล้ำไปในประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่านายชัยพฤกษ์เป็นใครพลตรีสนั่นกล่าวว่านายชัยพฤกษ์แสวงเจริญคือผู้บัญชาการศูนย์อพยพมณีลอยเก่าเมื่อวานนี้ได้ย้ายมาอยู่เรือนจำพิเศษธนบุรีโดยทางนายจอนนี่ที่เป็นหัวหน้านักศึกษาเป็นผู้ขอมาอยากจะพบกับคนนี้และต้องการให้ไปส่งจึงได้เดินทางไปพร้อมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงจำนวนยอดผู้ปฏิบัติการบุกยึดสถานทูตที่แท้จริงพลตรีสนั่นกล่าวว่าครั้งแรกแจ้งมาว่าสิบสองคนนั่นเป็นข่าวลวงแท้ที่จริงแล้วมีเพียงห้าคน เวลาต่อมา สาม ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง มีรายงานทางด้านการสอบสวนกรณีห้านักศึกษาพม่าพร้อมอาวุธสงครามก่อเหตุจี้จับตัวประกันยึดสถานทูตโดยมีรายงานว่าพลตำรวจโทวรรณรัตน์ คชรักษ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้พลตำรวจตรีจักรทิพย์กุญชรณอยุธยาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าชุดคุมสำนวนการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อนักศึกษาพม่ากลุ่มนี้โดยตำรวจเตรียมตั้งคณะพนักงานสอบสวนเข้าดูแลสำนวนคดีที่เกิดขึ้นเพื่อพิจารณาออกหมายจับกลุ่มนักศึกษาพม่าที่ก่อเหตุในข้อหามีอาวุธสงครามกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการทางด้านสำนักข่าว เอ เอฟ พี ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมนักศึกษาพม่าทั้งห้าจึงได้หายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยหลังจากถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งที่ตำบลท่าตะโกใต้จังหวัดราชบุรีซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรโดยพลตรีสนั่นขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนมั่นอกมั่นใจว่ากลุ่มนักศึกษาพม่าทั้งห้าคนไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเป็นเพียงนักศึกษาที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่าดังนั้นพวกเขาจะสามารถไปไหนมาไหนก็ได้ตามความต้องการตราบเท่าที่ไม่ได้พำนักอยู่ในประเทศไทยทั้งนี้ตามรายงานขององค์กรเอกชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจในไทยระบุว่านายซานเหนียงหรือที่รู้จักกันในนามนายจอนนี่หัวหน้ากลุ่มนักศึกษาพม่านี้เคยมีประวัติการก่อการร้ายมาแล้วหลายครั้งเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยทั้งการจี้เครื่องบินภายในประเทศพม่าบังคับนักบินให้นำเครื่องมาลงจอดที่สนามบินอู่ตะเภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถูกต้องโทษจำคุก หก ปีแต่ได้รับการลดหย่อนโทษหลังจากถูกคุมขังเพียง สาม ปีเท่านั้น มีรายงานในทางลึกว่าทีมปฏิบัติการพิเศษของไทยที่สนธิกำลังกันเข้ามานั้นมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดพร้อมที่จะปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดในการจัดการกับกลุ่มนักศึกษาพม่าที่เข้ายึดสถานทูตพม่าในครั้งนี้แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดจากตัวประกันหลายคนทั้งท่วงท่ากิริยาดูน้ำจิตน้ำใจความเอื้ออาทรที่นักศึกษาพม่ามีให้เป็นเหตุให้ตัวประกันเปลี่ยนท่าทีจากศัตรูกลายเป็นมิตร วิเคราะห์ข้อมูลทุกด้านแล้วเมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนตัวประกันกลายเป็นแนวร่วมหากตัดสินใจจู่โจมตัวประกันจะเป็นโล่ให้นักศึกษาพม่ามีแต่พังกับพังแผนปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดที่เตรียมไว้เป็นมาตรการขั้นสุดท้ายจึงเป็นหมันกลุ่มนักศึกษาพม่าผู้ก่อการบุกยึดสถานทูตพม่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการเรียกร้องประชาธิปไตยจึงลอยนวลบินข้ามฟ้ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel